สวัสดีครับลูกค้าครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถกระบะแต่งซิ่งหล่อๆสักหนึ่งคัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ารถกระบะคันนี้มีอะไรอยู่ในห้องเครื่องกันบ้างเขาตกแต่งอะไรมาบ้าง แล้ววันนี้ผมจะขายเจ้ากระบะตกแต่งที่เยอะที่สุดในเต็นท์วรชัยคาร์กับราคาขายสุดคุ้มผมไม่เอาเงินดาวน์ผมจะให้ลูกค้าผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา วันนี้ผมลดราคาจาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมจะขายแค่ สามหกเก้า ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทครับ และเดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรอยู่ในห้องเครื่องบ้างเทอร์โบ เอฟ ห้าห้า วี ก้นหอย ตูดวน แรงหลังติดเบาะอินเตอร์ใหญ่แบบจัมโบ้ขนาดคาหน้ายังเอาไม่อยู่ แบตเตอรี่แบบบลูทูธหายไปไหนไปดูกัน แบตเตอรี่ใครเขาติดกันตรงนี้ liner สวย ไม่มีแบต พวงมาลัยแต่งหนาดี วัด boost เทอร์โบหน้าน้ำมันคืออะไร ดิฟฟี่ ไม่ใช่ ทิฟฟี่ บาร์ บาร์เบล จัดเต็มดันลาง หัวฉีด ให้ตายเถอะ หล่อจริงๆ